ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ จะมาคุย หลังเลขออกนะคะหมู่บ้านนี่กับ มีผู้ใดโชคดีบ้างคะเพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็เลขออกข้างบนออก114 475นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็ออก79ก็รู้สึกว่าจะมีคนโชคดีหลายอยู่เนาะค่ะเนาะก็ก่อนสิมาเว้าถึงว่าเขาสำนักใดแน่นนทิยาก็ขอขอบบุญขอบคุณFC ใหม่ที่เขามาติดตามนะคะ ช่องนนทิยา พารวยหรือช่องนนทิยาหาเก่านี่ก็ยังเป็นช่องใหม่อยู่ผู้ติดตามกับบ่ทันหลายนะคะก็มีคนใหม่คนเก่าเขามาติดตามก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะเด้อที่ให้การติดตามทั้งช่องเฮานะคะ ก็มีหลาย ๆ อาจารย์ส่ง คลิปเขามาส่งข้อมูลเขามากับเขาหลาย ๆสำนักนะคะก่อนสิมา นนทิยาก็สิเว้าถึงว่าเขาสำนักใดแน่เขา คลิปใดแน่นะคะ กับคลิปที่หนึ่งนี่ก็เป็นอยู่บ้านปู่องค์พญานาคนะคะ บ้านปู่องค์พญานาคที่คลิปแรกที่เพิ่น ก็บ่ใหายตรงๆนะคะ เพิ่นก็ทำพิธีบวงสรวงแล้วเพิ่นก็ขอโชคขอลาภเพิ่นก็บอกว่าขอเงินคนละ79บาทจะไปเอาลงไปเมืองบาดาลนะคะ เพื่อจะไปสวดให้ ค่าคู่ค่าหยังคนละ79บาทแล้วก็เอารายชื่อลงไปเมืองบาดาลงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ขอคนละ50บาทเลขก็ออก50ตรงๆเลยนะคะงวดนี้เพิ่นขอคนละ79บาท ก็ออก79ล่างนะคะ แล้วก็คลิปที่สองนี่เพิ่นจุดธูป อยู่บ้านเพิ่นนะคะข้างล่างเป็นจุดอยู่ข้างล่างเป็น079จุดอยู่ข้างบนเป็น302กับปรากฏว่าไปออก3ตัวหนานะคะ302แล้วต่อมานี่ก็เป็น คลิปที่สองก็เป็นอาจารย์ล่างนะคะ อาจารย์ล่างให้เลขวิ่ง7 7ตัวเดียวให้วิ่ง7บนล่าง แล้วก็ข้างบนอาจารย์ล่างก็ให้537 538นะคะ มันก็ออก457นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เลขสองตัวมี97กับ57ก็ออกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นให้ปลอไปกับวิ่งวิ่ง7กับเขานะคะ ของอาจารย์ล่างแล้วต่อมานี่ก็เป็น อาจารย์คนอุบลนะคะ อาจารย์คนอุบลนี่ก็เข่าเลขวิ่งนะคะ เด้อเข่าทั้งหาทั้งซีนะคะเพิ่นให้วิ่งหาวิ่งซีวิ่งหกแต่ว่าเน้นเลขหากับเลขซีกับเข่าทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วคลิปที่สี่นี่ก็จะเป็นนาตุกนะคะนาตุกนี่คลิปแรกเพิ่นก็ให้วิ่ง7ให้57กับ17นะคะ แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างนะคะเพิ่นเน้นล่าง กับผลปรากฏว่ามันก็ออก57นะคะ แต่57 75แต่ว่ามันก็ยังเป็น บนนะคะ เป็นบนแล้วคลิปที่สองของนาตุกที่นนทิยาไปตามโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้เพิ่มมาแค่67กับโตกันคือ37นะคะ เลขก็ออก57นะคะ ถ้าบ่มีข้อผิดพลาดนาตุกเพิ่นก็สิให้เฮาคือเก่านะคะ ก็จะให้ไวกว่าเก่าบ่เกินอาทิตย์หนึงนะคะ ก็จะให้ ต่อมานี่คลิปที่5นี่ก็จะเป็นอ่างน้ำมนต์นะคะอ่างน้ำมนต์อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงกับเขานะคะ โอ่งกับเขาโอ่งนี่ก็รู้สึกว่าจะเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะย้อนหลังไปเบิ้งได้เด้อค่ะเด้อนนทิยาก็ ทายโอ่งแล้วก็ ทายแล้วก็สรุปตัวเลขให้นำเป็น ท้ายๆคลิปนะคะกับเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งองค์ทั้งอ่างเลยนะคะ คลิปที่7นี่ก็จะเป็นสูตรคำนวณปทุมธานีนะคะสูตรคำนวณปทุมธานีนนทิยาสิเว้าอยู่ตลอดเลยว่าเลขวิ่งบ่เคยหลุดนะคะสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายนี่ก็สูตรปทุมธานีให้วิ่งหากับเก้ากับเขาทั้งหาทั้งเก้าบนล่างนะคะ แล้วก็อาจารย์46อาจารย์พระอาจารย์46นี่ก็เข้าหา7เต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแม่บัวภูพระบาทนะคะแม่บัวภูพระบาทให้วิ่ง9กับ5กับเขาทั้ง9ทั้งหาเลยนะคะรู้สึกว่าอาจารย์สูตรคำนวณนี่จะเข้าทุกอาจารย์นะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะให้วิ่ง5วิ่ง5วิ่ง4วิ่ง9นะคะบนล่างกับเขาทั้ง3ตัวเลยนะคะอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์สุดยอดที่เลยนะคะเขาเลขวิ่งเขาหมดทุกตัวเลยนะคะ คลิปที่10แล้วนะคะต่อมานี่ก็จะเป็น คุณพ่ออึ้งนะคะคุณพ่ออึ้งที่เพิ่นฝันเห็นรถป้ายแดง แดงจึงครึ่งน่ะนะคะเพิ่นให้537เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดซื้อเป็นหมุน6ประตูก็คือเขาอยู่นะคะ57นะคะของคุณพ่ออึ้งถ้าบ่มีข้อผิดพลาดตรงใดแล้วนนทิยาก็สิตามให้นะคะเพราะว่าคุณพ่ออึ้งนี่เพิ่นอยู่มหาลัยสารคามนะคะ ก็ต้องโทรติดต่อกันนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น น้องหมานะคะน้องหมาสุนัขแสนรู้น้องโอโม่นะคะน้องโอโม่นี่ไปเขาห้าน้อยนะคะเขาห้าน้อย3ตัวตรงๆเลยนะคะ แล้วก็เลขข้างล่างที่ว่าหมุนสี่ข้างจะมาอยู่ก็มี58อยู่นะคะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักห้าน้อยเพิ่นก็ให้อยากให้นนทิยาเอาน้องโอโม่จับตัวเลขให้คาบตัวเลขให้ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดอีหยังนนทิยาก็สิให้โอโม่คาบให้คือเก่าบางคนเพิ่นก็ไป เล่นเลขลาวหรือเพื่อนบ้านห้าน้อยนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็น ลุงบันกับเขาเลขวิ่งนะคะ แล้วก็เก้การนี่รู้สึกว่าเลขของเก้การนี่สิเป็นใกล้เคียงนะคะเด้อเพิ่นให้58ก็ออก57นะคะ ให้47 74ให้47ก็ออก57นะคะจะใกล้เคียงค่ะเลขของเก้การแล้วป้าเล็ดคนที่ผมสีแดงๆนะคะเพิ่นจะเน้นเลข56เนาะพี่น้องเนาะก็ออก57รู้สึกว่าจะแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งกะนนทิยาก็สิตามให้คือเก่านะคะ เพราะว่ามัน เป็นหน้าที่เสียดายนะคะ เพราะว่า หลายๆอาจารย์หลายๆสูตรให้มาเขาเลขวิ่งหมดเลยนะคะ จับคู่ให้บ่ถือแต่ว่าใกล้เคียงจังสูตรปทุมธานีนี่เพิ่นก็ให้56กับ58นะคะ เน้น58ที่ว่าก็ออก57แต่เลขวิ่งเพิ่นน่ะให้วิ่ง5กับ9นะคะก็เข้าทั้งสองอย่างเลย ก็ถ้าบ่มีข้อผิดพลาดก็สิลงให้คือเก่านะคะจังอาจารย์ล่างนี่อาจารย์ล่างนี่จะเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าทั้งเลขวิ่ง อาจารย์ล่างนี่ข้อดีของเพิ่นคือ เพิ่นให้วิ่ง7โตเดียวบนล่างนะคะ ปกติเพิ่นสิเน้นเลขล่าง แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่าง เราให้2โตมานี่เพิ่นก็จะให้ซื้อบนล่างทั้ง57ทั้ง97นะคะก็ ปรากฏว่าก็ออกทั้งสองอย่างเลยนะคะ อาจารย์ล่าง ถ้าผู้ใดสนใจอยากทำบุญกับอาจารย์ล่างเดี๋ยว คอยคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้ออาจารย์เพิ่นก็ มีภาระมีงวดรถนะคะ ช่วงนี้เจอโควิดก็ได้เฮ็ดงานแหน่ได้หยุดงานแหน่นะคะก็เห็นใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆสำนักทางช่องเฮาก็ยังเป็นช่องน้อยอยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักที่ให้การ ส่งข้อมูลมาให้ทางช่องเฮาลงนะคะ ทางช่องนนทิยา พารวยหรือช่องนนทิยาหาเก่านี่สองช่องยังเป็นช่องน้อยอยู่ก็ขอขอบคุณอาจารย์ ทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ส่งข้อมูลมาให้เฮาลงแล้วก็ บ่ผิดพลาดอีหยังนนทิยาก็ติดตามให้คือเก่าก็ขอขอบคุณนะคะเด้อที่ส่งข้อมูลมาให้ตัวเลขทุกตัวมันก็เข้าได้หลุดได้ก็บ่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเข้าทุกงวดนี่ก็บ่เป็นการดีนะคะก็อยู่ยากนนทิยาก็บ่ได้ว่านะคะก็ขอขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่ส่งข้อมูลมาให้ทางช่องนนทิยา พารวยหรือช่องนนทิยา59ถ้าบ่ผิดพลาดอีหยังก็ตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่านะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มาให้การติดตามทางช่องเฮานะคะ บางอาจารย์นี่ก็ใกล้เคียงบางอาจารย์ก็ เข้าบางอาจารย์ก็หลุดเฮาก็บ่ว่ากันนะคะ แล้วก็เรื่องความฝันบางคลิปนั่นก็ใกล้เคียง บางคลิปน่ะก็หลุดก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะทางช่องเฮานี่นำเสนอเป็นแค่สื่อนะคะนนทิยานี่เป็นแค่สื่อกลาง เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ แต่ว่าที่เขาเห็นแทบทุกงวดน่ะคือ จังอ่างน้ำมนต์องค์น้ำมนต์นี่ถ้าจับดีๆนะคะนนทิยามี FC อยู่จังหวัด นครศรีอยุธยานะคะเพิ่นถูกทุกงวดเพิ่นสิจับประเด็นตรงที่ว่า องค์น้ำมนต์หรืออ่างน้ำมนต์นี่เพิ่นสิเอาตัวเลขตัวใดที่มันลอยไปหากันพ่อแม่พี่น้อง FC สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อองค์น้ำมนต์นี่ตัวเลข9กับเลข7มันลอยไปหากันไปติดกันอยู่นะคะ เพิ่นก็จับประเด็นตรงนั้นมันก็ออกเบิ่งจังหนึ่งก็เป็น97เบิ่งจังหนึ่งก็เป็น91นะคะย้อนหลังไปเบิ่งได้เลยค่ะเลของค์น้ำมนต์นะคะ เพิ่นก็โชคดีตรงนั้น แล้วก็มี FC บางท่านคอมเมนต์มาว่า เพิ่นก็เห็น7997นะคะ เพราะว่าเฮาก็ปล่อยลงหลายมืออยู่กว่าเลขจะออก แต่ว่าเพิ่นไปซื้อแล้วก็ซื้อบ่ได้นะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อบ่ได้นนทิยาก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคดี แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ FC ที่บ่โชคดีก็บ่เป็นหยังค่ะก็ยังมีงวดใหม่อยู่นะคะเฮาก็สิติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าสำหรับใด สำนักใดที่เข้าหรือสำนักใดใกล้เคียงนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดแอดมินก็สิขอสัญญาว่าจะเฮ็ดให้ดีที่สุด การขึ้นตัวเลขนี่ก็จะพยายามขึ้นให้ทุกคลิปทุกคลิปสำหรับผู้ใดต้องการความชัดเจนนะคะ เพราะว่าช่องเฮาก็ยังเป็นช่องใหม่นนทิยาก็เป็นคนเรียนหน่อยนะคะ ความรู้บ่หลายเรียนจบแค่ป.4 นะคะเว้าตรงๆก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็ข้อมูลก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วทุกคลิปทุกคลิปถ้าบ่ผิดพลาดอิหยังก็สิตามให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าก็ขอสรุปในคลิปนี้ที่ว่าพบปะหลังเลขออกแล้วว่าเขาสำนักใดแน่นะคะก็ขอคลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันใหม่ ก็ค่อยมาติดตามกันนะคะว่างวดนี้สำนักใดสิเข้าเราก็ค่อยมาติดตามกันขอขอบบุญขอบคุณที่ให้การติดตาม ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่มานั่งรับฟังนนทิยาเว้าตั้งแต่ต้นจนจบ ที่มานั่งเสียเวลากับนนทิยานะคะก็ขอขอบคุณทุกๆ FC ทุกๆสำนักทุกๆ อาจารย์ที่ส่งข้อมูลมาให้ทางช่องเฮาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ